สหพันธ์กาแล็กติก เรามาที่นี่เพื่อเร่งการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เราคือสหพันธ์แสงกาแล็กติกมาที่นี่เพื่อแนะนำคุณผ่านช่วงเวลานี้ ของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่บนโลกของคุณเรามาเยี่ยมเยียนคุณเพื่อทำให้คุณสว่างไสวบนใบหน้าของความเป็นจริงและเพื่อแบ่งปันภูมิปัญญาอันไร้ขีดจำกัดของเราแก่คุณ รู้ใจเปิดรู้วิญญาณเปิดคุณพร้อมที่จะให้เราแบ่งปันกับคุณหรือยัง คุณได้รับข้อความนี้เพราะคุณเป็นหนึ่งในชาวโลกรุ่นแรกของไกอาที่พร้อมที่จะเปิดตัวเองอย่างเต็มที่สู่แสงแห่งการสร้างสรรค์และเริ่มต้นกระบวนการแห่งการตื่นรู้ของพวกเขา เรามาที่นี่เพื่อเร่งการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณเรารอให้คุณมาถึงที่นี่ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะเริ่มต้นเราต้องการให้คุณปล่อยรูปแบบเก่าและเดินทางในรูปแบบใหม่เราเรียนรู้ว่าเราต้องกำหนดสิ่งนี้ให้กับผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากพวกเขายังคงยึดติดกับกระบวนการเก่าของการควบคุมและความกลัว วันข้างหน้าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของมวลมนุษยชาติและแท้จริงเป็นเวลาที่จะทำลายอดีตเพราะแสงสว่างจะนำความรักและความจริงมาสู่ทุกคนที่ปล่อยวางความโกรธความเกลียดชังและความเจ็บปวดได้ การยึดมั่นในอดีตทำให้คุณอยู่ในรูปแบบเก่าที่มีพลังที่ไม่เอื้อเฟื้อในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ การยึดมั่นในความคิดและอารมณ์เชิงลบจะดึงคุณเข้าสู่โลก3มิติเท่านั้นไม่ว่าคุณจะมีแรงบันดาลใจจากมิติที่5แค่ไหน หลงทางความคิดตัวเองง่ายขึ้นเมื่ออยู่ในสภาวะ3มิติที่ไม่ยอมให้กำลังเทพเข้า การที่จะละลายล้างพลังงานลบได้คุณต้องเข้าใจวิธีปล่อยวางอดีตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งใดก็ตามที่ทำลายตัวเองหรือสิ่งเลวร้ายหรือสิ่งชั่วร้ายที่คุณคิดว่าคุณได้ทำและยังให้อภัยคนอื่นๆสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำ บางครั้งคนที่ให้อภัยยากที่สุดก็คือคุณเอง การให้อภัยคือการรักษาชำระล้าง ให้สะอาดสงบและเปลี่ยนแปลงมันคือการกระทำของความกล้าหาญที่ช่วยให้คุณยอมรับธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ การให้อภัยไม่ใช่ความรู้สึกที่คุณได้รับทุกครั้งที่คุณรู้สึกชอบ มันเหมือนกุญแจที่เปิดประตูสู่ชีวิตใหม่มากกว่า มันช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนจากชีวิตที่คิดลบไปสู่ชีวิตที่มีประสิทธิภาพและความสุข ผู้ใดให้อภัยจะได้รับการให้อภัยกลับหนึ่งในดอกไม้ที่มีค่าที่สุดของจิตวิญญาณมนุษย์คือความสามารถในการให้อภัยได้ การแก้แค้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจและอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของมัน การให้อภัยกำลังเพิ่มขึ้นสู่ความสูงใหม่ยิ่งใหญ่คือความสามารถในการให้อภัยยิ่งใหญ่คือหัวใจและจิตสำนึกของคุณ วันที่คนเราสามารถให้อภัยทุกคนได้และทุกอย่างคือวันที่เขาเข้าสู่มิติที่5 ชื่อของพระเจ้าในซูฟีคือ กาฟา มันหมายถึง การให้อภัยมากที่สุด จริงๆ การผิดพลาดคือมนุษย์แต่การให้อภัยคือพระเจ้า และเมื่อคุณให้อภัยมากขึ้นคุณจะเริ่มที่จะเข้าใกล้พระเจ้าความเป็นพระเจ้าคุณเริ่มที่จะก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ เมื่อคุณเริ่มที่จะให้อภัยขอบเขตระหว่างคนบาปกับนักบุญจะจางหายไปและการแบ่งแยกระหว่างความดีและความชั่วก็เช่นกันไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไปคุณเริ่มที่จะเห็นหนึ่งเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีผู้ชายผู้หญิงดำหรือขาวพลังงานบริสุทธิ์มีอยู่จริงและพลังงานบริสุทธิ์นั้นคือพระเจ้า แล้วคุณจะได้รับการอภัยหากคุณขอขมาจากใจหากคุณอธิษฐานให้อภัยอย่างจริงใจแนวคิดของการสำนึกผิดจะเปลี่ยนเป็นการให้อภัยถ้าคุณได้ถามและตระหนักว่าคุณได้ทำอะไรผิดไปถ้าเป็นการตระหนักอย่างแท้จริงและคุณยอมรับความรับผิดชอบต่อสิ่งนั้นและยินดีที่จะสำนึกผิดอย่างสุดหัวใจการสำนึกผิดนั้นจะกลายเป็นการให้อภัย บาปเคราะห์ทั้งหมดไม่มีอะไรนอกจากการกระทำที่ไร้สติการสำนึกผิดปลุกคุณและทำให้คุณตระหนักถึงความเป็นคุณบาป เปรียบเหมือนความมืดเมื่อคุณนำแสงสว่างแห่งการให้อภัยเข้าสู่ความมืดมิดความมืดมิดก็จะหายไป การให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณจะช่วยรักษาจิตใจของคุณเอง ผู้ที่ให้อภัยจะได้รับรางวัลยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่ได้รับการให้อภัย ถ้าคุณให้อภัยไม่ได้คุณจะไม่สามารถรักตัวเองได้ถ้าคุณไม่สามารถรักตัวเองได้คุณจะไม่รู้ว่าความรักของพระเจ้าคืออะไรและถ้าคุณไม่รู้ว่าความรักคืออะไรคุณจะไม่ถึงมิติที่5ฉะนั้นจำไว้ว่ารักให้เต็มร้อยและให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไขและว่าจะไม่มี เคราะห์กรรมใดๆจะไม่มีอดีตจะไม่มีโซ่ตรวนรอบตัวคุณและไม่มีอุปสรรคในการเข้าสู่มิติที่5เรารักคุณมากเราอยู่ที่นี่กับคุณเราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแลคติก อาร์ โฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลคติก